จ้ะ น้องปุ้ยครับกับกับประโยคประโยคนี้
ค่ะสำหรับปุ้ยเองก็เออเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยแต่ถ้าไม่สวยก็ไม่ต้องหยุดค่ะก็ต้องต้องตั้งหน้าตั้งตาทำต่อไป
อื มโอเคนะ ดีเลยครับ
คือตัวปุ้ยเองอ่ะคือเกิดมาในครอบครัวที่แบบเป็นผู้หญิงล้วนคือพี่น้องก็เป็นผู้หญิงทั้งหมดแล้วตัวปุ้ยเองก็อยู่กับคำว่า
ครับ
ลูกเป็ดขี้เหร่อะพี่นึกออกไหมคือ
จริงป่ะเด็กๆเนี่ยเหรอ
คือคนอื่นสวยกันหมดทั้งบ้านยกเว้นเราอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเราจะต้องพัฒนาตัวเองคือตอนตอนเด็กๆเนี่ย
อืม
ผู้ใหญ่ชอบถามว่าเออโตขึ้นอยากเป็นอะไรตัวเราเองอะตอนนั้นยังแบบฟันเหยินดั้งแหมบอะไรอย่างงี้อยู่เลยนะพี่เราก็บอกเลยว่าเออเราจะเป็นนางแบบแล้วทุกคนหัวเราะเรา
อืม
ทุกคนหัวเราะเราจนมาถึงวันเนี้ยเพื่อนที่หัวเราะเราอะทุกคนทักมาว่าเฮ้ยได้เป็นจริงว่ะ
อืม
อะเรารู้สึกเลยว่าความสวยอะมันเป็นเหมือนใบเบิกทางอะไรบางอย่างคือ
ครับ
ให้คนรอบข้างเรามองเราแล้วก็เพลินตาตัวเราเองก็เหมือนที่พี่ธัญญาบอกเวลาเราส่องกระจกเราก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองบางทีเราไม่จำเป็นที่จะต้องสวยให้ใครถูกใจแต่เราสวยเพื่อเป็นพลังในการใช้ชีวิต
อืม ครับ
นึกออกไหมคะ
ครับผม
คือก็คือสวยแล้วก็ภูมิใจในตัวเอง
ไม่ร้องไห้นะ
เศร้าเลยอ่ะ
<laughs> โอ้แต่ว่าดูจากสายตาใกล้ๆเนี่ยจะมีเป็นประกายอะไรบางอย่างอยู่เนอะเนอะมันเป็นเรื่องที่ที่เกิดขึ้นนะฮะซึ่งผมว่าใน
ค่ะ
moment เนี่ยทุกคนต้องเคยเจออะไรบางอย่างที่เราต้องแบบเฮ้ยฝ่าฟันไปให้ได้แล้วต้องไปถึงตรงนั้นนะนะครับเพื่อลบคำสบประมาทหรืออะไรก็แล้วแต่ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับข้อมูลตรงนี้แต่ตอน